สวัสดีครับแอดมินหนองแขม NEWS นะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหนองแขม NEWS นะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นการกำจัดพาหะนำโรคโดยการใช้สารเคมีกำจัดนะครับนะฮะแล้วก็นะครับเพื่อฉีดพ่นนะครับกำจัดยุงลายนะครับแล้วก็นะครับก่อนที่จะมีการเปิดเทอมนะครับเราก็จะดำเนินการฉีดพ่นภายในโรงเรียนนะครับในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อรองรับและก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัส แดงกี่ด้วยนะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ